ก็คือกรณีที่มีการกู้ยืมเงินกันแล้วไม่คืน เป็นเรื่องที่เห็นอยู่เป็นประจำเลยนะคะ เงินเข้ากระเป๋าใครก็จะเป็นเงินของคนนั้น พอจะขอคืนก็ขอยากยากแน่นอนว่าบางครั้งอ่ะคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ขาดความอดทนละค่ะ มันเหลืออดเหลือทนแหมถึงตอนที่เราลำบากเราไปขอคืนยังไงก็ไม่ได้ ก็จะเกิด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel ครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาพูดเรื่องของการโพสต์ประจานลูกหนี้ใน Facebook จะผิดอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้ดาวจะมาให้คำตอบนะคะ ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดถึงเรื่องของการโพสต์ลงใน Facebook เกี่ยวกับลูกหนี้เพื่อที่จะประจานลูกหนี้นะคะว่าจะมีความผิดอะไรหรือเปล่าอ่ะคลิปนี้ดาวจะมาให้คำตอบนะคะเท้าความไปนิดนึงนะคะ กรณีแบบนี้จะเป็นกรณีที่เราเห็นได้บ่อยมาก ก็คือกรณีที่มีการกู้ยืมเงินกันแล้วไม่คืน เป็นเรื่องที่เห็นอยู่เป็นประจำเลยนะคะ เงินเข้ากระเป๋าใครก็จะเป็นเงินของคนนั้น พอจะขอคืนก็ขอยากยากแน่นอนว่าบางครั้งอ่ะคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ขาดความอดทนละค่ะ มันเหลืออดเหลือทนแหมถึงตอนที่เราลำบากเราไปขอคืนยังไงก็ไม่ได้ ก็จะเกิดสภาวะอะไรก็ได้เช่น โพสต์ลงใส่รูปภาพตับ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 แล้วเขียนรายละเอียดว่าเนี่ยเป็นหนี้แล้วไม่ยอมจ่ายโกง อย่าให้ยืมนะ ใครๆที่เห็นก็อย่าให้ยืมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำพูดที่ว่านี้นะคะดาวต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะคะว่าการที่เราไปโพสต์ข้อมูลของบุคคลคนนั้น หรือจะไม่โพสต์ก็ตามนะคะ แต่มันมีข้อความที่ยืนยันว่าบุคคลคนนั้นคือใคร เช่นนางกอนางคอนางคอเข้าใจได้โดยสภาพว่าหมายถึงใคร แบบนี้นะคะเป็นการโพสต์ที่เอาข้อเท็จจริงหรือเปล่าไม่ทราบ แต่เป็นการนำเข้าข้อความเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ มันไม่ได้ผิดพรบคอมหรอกนะคะ แต่มันจะผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ เพราะว่าคำว่าหมิ่นประมาทก็คือการใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่ 3 ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไปโพสต์ลงแบบนั้นสิ่งแรกที่จะเกิดเลยคือตัวผู้ที่ถูกพาดพิงนั้นจะเกิดความเสียหายตามหลักประมวลกฎหมายอาญาก็เลยวางหลักไว้ว่า ถ้าข้อความที่ว่านั้นเนี่ยนะคะทำให้บุคคลที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะทำให้น่าจะเกิดความเสียหาย ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ และมันก็คงไม่คุ้ม ดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ มีใครก็ตามที่เป็นหนี้ตัวเองอยู่ กรุณาอย่าไปโพสต์ลงเฟซนะคะ เพราะว่าการโพสต์นั้นอาจจะทำให้ตัวเองมีโทษจำคุก และแทนที่จะได้เงินจากสัญญากู้ยืมเงินฉบับนั้นกลับกลายว่าต้องเอาเงินตัวนั้นไปประกันตัวเองในชั้นศาลเพื่อสู้คดีนะคะ แม้มันจะเป็นความผิดเล็กน้อย ก็คืออาจจะรอการลงโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ลง 2 เดือนหรือ 3 เดือน อะไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นโทษคดีอาญาที่มันจะติดตัวเราไปและเป็นเลขคดีค่ะ ที่เมื่อเสิร์ชชื่อเราขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีชื่อเราเลยว่ากระทำความผิดอาญาด้วย แน่นอนว่าจะเป็นผลเสียกับเราเป็นอย่างมากเลย เราเป็นเจ้าหนี้นะคะ กฎหมายให้เราใช้สิทธิ์โดยการฟ้องร้องเป็นคดีแพ่งดังนั้นเราต้องใช้ให้ถูกทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในประเด็นที่ดาวพูดมาไม่มากก็น้อย สงสัยหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่ดาวพูด เราสืบความหมายไปแล้วเข้าใจว่าแบบนี้ใช่หรือเปล่า ให้คอมเมนต์ด้านล่างจะมีน้องๆแอดมินตอบ หรือดาวอาจจะมาอัดคลิปเพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หรือสงสัยอยากจะปรึกษาข้อกฎหมาย ก็สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ จะมีน้องๆแอดมินรอให้คำปรึกษาในเบื้องต้น อยากปรึกษาดาวจะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ต้องสอบถามแอดมินอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแน่นอนว่าเราต้องขอฝากช่อง Modern Law Academy และ Modern Law ของดาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ